สวัสดีครับพี่น้อง FC ของน้องคำหล่านะครับ ที่อยู่ในฝั่งไทยนะครับ ฝั่ง สปป.ลาวนะครับ แล้วก็พี่น้อง FC ทั่วโลกนะครับ ที่เราคอยติดตามให้กำลังใจน้องเขามาตลอดนะครับ เกือบ 7 วันเต็มๆ เนาะ ที่ทุกคนใจจดใจจ่อ เอ๊ะ มันจะเป็นยังไงนะครับ น้องจะได้ประกันตัวไหม น้องจะได้ออกจากบริเวณกักกันไหมนะครับ ของ ตม. ไหมนะครับ สุดท้ายก็น้องก็ได้ออกไปนะครับ แล้วก็เมื่อคืนเราก็ได้เห็นภาพน้องไปร้องเพลงนะครับ น้องก็อารมณ์ดีเนาะนะครับ แล้วก็มีการไลฟ์สดด้วยนะครับ เมื่อเช้าน้องก็ไลฟ์สดนะครับ แล้วก็ไปทำบุญนะครับ แล้วก็เห็นน้องแล้วเข้าใจว่า FC ทุกคนก็มีความสุขนะครับ แล้วก็โล่งอกโล่งใจนะครับ ว่าน้องกับทีมงานเพื่อนๆ เองนะครับ ก็ได้รับการปล่อยตัวนะครับ ให้เข้ามากลับบ้านเกิดเมืองนอนเนาะนะครับ ก็ดีใจทุกคนนะครับ ก็หวังว่าหลังจากนี้ไปนะครับ เราก็จะมาเริ่มต้นกันใหม่เนาะนะครับ เมื่อเช้าเห็นไปทำบุญกันนะครับ ที่วัดป่านะครับ ที่น้องคำหล่าเคยไป <coughs> นะครับ แล้วก็กับเพื่อนๆ เนาะนะครับ อันนี้ก็อนุโมทนาบุญด้วยเนาะนะครับ มีบางช่องก็ไปพูดว่าน้องเล่นของนะครับ ถ้าเล่นได้ขนาดนี้นะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะ เป็นอะไรนะ เสน่ห์มหานิยมนะครับ ทำให้คนชื่นชอบนะครับ ทำให้คนมาสนับสนุนนะครับ ก็ดีอ่ะ ไม่ใช่เรื่องเสียหายเนาะ เพราะว่าประเทศไทยเราก็ทุกวันนี้ก็แสวงหาอย่างนี้เยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไปขอพรพญานาค ไปขอพรวัดนู้นวัดนี้นะครับ ก็เพื่อสิ่งเหล่านี้นะครับ ทำแล้วมันมีความสุข ทำแล้วมันเกิดบารมี ทำแล้วมันเกิดสง่าราศีก็ทำนะครับ ไม่ใช่ทำแล้วเป็นเหมือนบางคนที่พูดนะครับ อยู่ที่ฝั่งไทยเราเนี่ยนะครับ พูดไม่สุภาพเลย ใช้วาจาที่ต่ำมากเลยนะ อันนี้ผมใช้คำว่าต่ำมาก ไม่ควรออกจากปาก คนบางคน มันเสียนะ ครับโดยจรรยาบรรณของคนที่ทำสื่อเนี่ยเขาจะไม่ค่อยพูด คำหยาบไอ้พวก ใต้ผ้าถุงเนี่ยไม่ควรนะครับ เป็นผู้ชายด้วยนะครับ อันนี้ก็ เสียมากเลยนะครับ แล้วก็ชอบท้าทายคนอื่นนะครับ เก่งมากนะครับอันนี้ต้องยกให้เขานะอันนี้พวกเราก็รู้อยู่นะไปสืบเอานะครับ แต่ฟังแล้วผมรู้สึก ไม่ตลกนะไม่ตลกผมรู้สึกว่า เป็นภาษาสถุนหยาบ นะครับ แต่ก็มีกลุ่มเขาก็เข้าไป ยินดีเขานะก็เรื่องของเขานะ มันก็มีทั้ง นรกและสวรรค์นั่นแหละนะครับ กลุ่มหนึ่งชอบทำดีเพื่อไปสวรรค์ อีกกลุ่มหนึ่งชอบทำชั่วเพื่อไปนรกนะครับก็เลือกเอาเองก็แล้วกัน ใครจะไปสวรรค์หรือนรกนะครับ ถ้าชอบนรกก็ทำเหมือนกันนั่นแหละทำเรื่อง ไปด่า คนอื่นตามราวีคนอื่น นะครับไม่ชอบใครก็ด่าเขาอย่างนั้นนะครับ ทำให้มันล่มมันจมจนได้นะครับ ถ้าหลักทั่วไปนะครับหลัก ตามหลักศาสนาเราก็คือต่อให้เขาเป็นคนชั่ว หรือคนยังไงก็ไปด่าเราก็ผิดนะเราก็ ไม่ดี นะครับ แต่คนที่ดีก็คือ ถ้าเขาทำไม่ดีเราก็คอยติเตียนเขาคอยห้ามปรามเขา คอยชี้ทางสว่างให้เขานี่คือหลักเนาะหลัก นะครับ แต่ถ้าเขาทำไม่ดี กูเหยียบซ้ำต่อเลยนะครับ ประจานไปเรื่อยอันนี้ ในส่วนตัว ก็ไม่ค่อยชอบเนาะนะครับ หรือใครชอบก็ไปก็ว่ากันไปนะครับแต่ตัวผมไม่ชอบเนาะนะครับ ก็ อยากจะชวนเราต่อนะครับว่า หลังจากที่ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปนะครับเราอาจจะต้องกลับมา ช่วยกันทบทวนช่วยกันมาดูสิ่งที่มัน เกิดขึ้น มองให้กว้างมากขึ้นมองให้ละเอียดมากขึ้นนะครับทำอะไรก็อย่า ประมาทเนาะ อย่าให้มันเกิดนะครับ เพราะว่ามันเกิดขึ้นแล้วนะครับพวกเราหลายคนก็ หัวใจจะวายเนาะนะครับ นอนไม่หลับกินข้าวไม่ได้นะครับ แต่ก็ผ่านพ้นไปได้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ต่อไปนี้เราก็จะทำ ในสิ่งที่มันรัดกุมนะให้มันละเอียดรอบคอบนะครับ บางครั้งมันเป็นเส้นผมบางภูเขานะ บางทีเราคิดว่าเอ๊ะมันไม่น่าจะมีอะไรเนาะนะครับ มันไม่น่าจะเกิดอะไรแต่มันก็เกิดจนได้นะครับ แต่เมื่อมันเกิดแล้วเราก็แก้มันผ่านมาได้ ก็ถือว่าทีมงาน ก็มีความตั้งใจนะครับช่วยกันดูแล ช่วยกันประคับประคอง นะครับ เราพ่อฮักแม่ฮัก FC ก็ให้กำลังใจกัน สิ่งเหล่านี้ คือดีครับก็คือ ฝ่ายที่อยู่ดูแลก็พยายามดูแล ให้มันพ้นไปให้ได้นะครับไม่ทิ้งกัน ฝ่ายกองเชียร์นะครับ เขาเรียกว่า กองหนุนนะครับ หน่วยเสริมกำลังก็หนุนกันไปเสริมกันไปนะครับ ทั้งคำพูดให้กำลังใจกันนะครับ ส่ง อาหารการกินไปให้กับคนที่ถูกกักบริเวณนะผมว่านี่คือความดีงามความสวยงามนะครับของ พวกเรานะครับ ที่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าผมว่าสังคมเราเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับมันจะเป็นสังคม เอื้ออาทรมีความสุขนะ ใครทุกข์ใครร้อนเราก็ไม่ทิ้งเขาก็ดูแลกันนะครับ ไม่ซ้ำเติมไม่เหยียบซ้ำนะครับ ขนาด สุนัขจรจัดเรายังให้อาหารมันเลย นะครับ ภาษาอะไรคนนะครับ เราจะไม่ช่วยดูแล นะครับ แต่ถ้าเป็นอีกกลุ่มหนึ่งก็คงไม่ได้ทำหรอก นะครับ เห็นคนทุกข์ยากก็ขยะแขยงนะครับรังเกียจนะครับซ้ำเติมอีกนะครับ กล่าวโทษเขาอีกว่าไม่รู้จักทำมาหากินนะครับ ไม่รับผิดชอบตัวเองนะครับ คนกลุ่มนี้เขาเรียกว่าไม่มีจิต เป็นกุศล มีแต่จิตอคติมีแต่จิตที่จะ ซ้ำเติมคนอื่นนะครับ บางครั้งไม่ได้ไปศึกษาเบื้องหลังชีวิตเขาว่าเขาทำไมเป็นอย่างนี้แต่ไปซ้ำเขาแล้วนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นพวกจิตอกุศลนะครับ ไม่มีใจเป็นกลางไม่มีใจเป็นธรรมนะครับ แต่พวกเราคือพวกจิต อันมีกุศล นะครับเห็นใครถูกทำร้ายเห็นใครถูก กลั่นแกล้งดูภูมิหลังแล้ว ละเอียดแล้วว่าเขาไม่ได้มีพฤติกรรม อย่างที่คนข้างนอกกล่าวหาเราก็ อุ้มชูช่วยเหลือ ให้เขาก้าวเดินต่อไปให้เขา มีชีวิตที่ดี ให้เขาสามารถอบอุ้มดูแลครอบครัวได้ นะครับ ผมว่าก็คงไม่ใช่เฉพาะคำหลาหรอกนะครับผมว่าทุกคน หลายๆคนก็ไม่ได้ดูแลเฉพาะน้องคำหลาคนนี้หรอกเข้าใจว่าหลายคน ก็ปฏิบัติกับคนอื่นนะครับ อย่างตัวผมเองก็ปฏิบัติกับคนอื่นนะครับ ที่ผมเคยส่ง คลิปให้ดูนะที่เราไปทำงานเรื่องสาธารณกุศลไปช่วยเด็กยากจนคนพิการนะครับ ไปช่วย ซื้อของไปให้นะครับเราก็ทำเป็นกิจประจำวันเนาะเจอใครเดือดร้อนแล้วก็ หยิบยื่นช่วยเท่าที่เรามีแรงนะครับ เรามีแรงเท่าไหร่ก็ช่วยเท่านั้นเราไม่ทอดทิ้งใครถ้าเราเห็นคนทุกข์เราก็ดูแลเขานะครับ อันนี้คือผมเป็นคนแบบนี้นะครับเรา เห็นหมา พเนจรไม่มีข้าวกินบางทีก็ เดินเข้าไปในเซเว่นก็ซื้อมันกินนะครับเห็นแมวตามปั๊มตามอะไร ก็ซื้อมันกินเรามีความสุขครับในการได้ช่วย ได้การแบ่งปัน สิ่งที่เรามีอยู่ให้คนอื่นนะครับ ผมคิดว่ากลุ่มเรา ทุกคนน่าจะเป็นแบบนี้ เราถึงได้มาอยู่ด้วยกันเราถึงได้มาเจอกัน แต่คนที่คิดแค่ผลประโยชน์ นะครับเข้ามานะก็เพื่อที่จะมากอบโกย มา หยิบฉวยบางเรื่องนะครับ แต่พอไม่ได้อย่างที่ตัวเองคิด ก็ออกไป นะครับ ก็มีเนาะ ใช้คำว่าก็มี เพราะว่าเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะช่วยแต่เขามีเจตนาเรื่องผลประโยชน์แอบแฝง อยู่นะครับ ก็ไม่เป็นไรก็ออกไป นะครับ เพราะว่า ความรู้สึกความคิดเขาจิตเขาบางเรื่องมันไม่ตรงกัน มันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้มันก็สุดท้ายมันก็ ต้องถอยจากกันนะครับ เขาเรียกว่าบุญมันไม่เทียมกันเนาะนะครับ มันไม่ บุญไม่เสมอกันนะครับสุดท้ายมันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้นะครับ ก็แสดงว่าพวกเราบุญเสมอกันใช่ไหมเราถึงได้อยู่ด้วยกันต่อไปนะครับ ล้มลุกคลุกคลานบ้างนะ โดนพวก ว่ามาบ้างนะครับแต่พวกเรา ก็ยังเหนียวแน่นอันนี้ก็สุดยอดนะผมว่า สังคมเราถ้ามันเป็นแบบนี้นะน่าจะมีความสุขสนุก นะครับ โดนจับบ้างก็ไม่เป็นไรครับมันตื่นเต้นดีนะครับมันได้เรียนรู้เนาะจะได้ศึกษากฎหมายไปในตัวนะครับ แต่ถ้าจับแล้วมันไม่มีความผิดอะไรอ่ะรุนแรงก็ถูกปล่อยไงเห็นไหม อันนี้ก็แสดงว่าที่เราโดนมันก็ไม่ได้มีความรุนแรงอะไร นะครับแต่ถ้ามันรุนแรงอ่ะนะครับไม่ได้ปล่อยหรอกครับ มันจะเข้าสู่กระบวนการ ฟ้องศาลใช่ไหมเพราะว่าคดีอย่างเงี้ยการ หลบหนีเข้าเมืองลักลอบเข้าเมืองคนต่างด้าวเข้าเมืองเนี่ย นะครับ ขั้นตอนเรามันไม่ได้ถึงฟ้องศาล นะครับมันน่าจะ คุยกันในชั้นเจ้าพนักงานได้นะครับเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องฟ้องศาลมันก็จบที่ชั้นเจ้าพนักงานนะครับ เทียบปรับไป นะครับเหมือนกับ ตำรวจนะครับจับถ้าไม่มีอะไรแล้วเขาก็เทียบ ปรับ ปรับเปรียบเทียบไปก็ปล่อยไปแต่ถ้ามันเรื่องใหญ่โตมันจบที่เจ้าพนักงานไม่ได้ก็ต้องขึ้นศาลฟ้องร้องไป นะครับแต่ถ้า ถึงชั้นศาลนะครับมันก็จะมีตั้งแต่ ติดคุกนะ ยิ่งลักลอบเข้าเมืองหรือทำผิดเงื่อนไข แรงงานในประเทศเนี่ยนะครับ มันจะโดนแบล็คลิสต์ตั้งแต่นายจ้างนะครับ แบล็คลิสต์2 ปีก็มี5 ปีก็มีนะ มันอยู่ที่ชั้นความผิด หรือทำผิดซ้ำอีกเรื่องเดิมทำผิดซ้ำซากก็โดนแบล็คลิสต์ไม่ให้เข้าประเทศนะครับ แต่ อันนี้ยกตัวอย่าง ให้ฟังนะครับแต่กรณีคำหล่าเราก็ไม่รู้นะอันนี้ก็ไปดูว่า เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นเราก็ไม่รู้หรอกชั้นความผิดอยู่ระดับไหน นะครับแต่ผมพูดในกระบวนการทางกฎหมายนะครับ ถ้าขึ้นศาลฟ้องศาลศาลตัดสิน นะครับ เทียบปรับก็สูงนะเป็นแสนก็มี ติดคุก2 ปีก็มี10 ปีก็มีนะครับ แต่ของเราไม่ถึงขั้นติดคุก นะครับ แล้วก็ ถ้ามีนายจ้างผู้ว่าจ้างด้วยนายจ้างผู้ว่าจ้างก็โดนด้วยนะครับ อันเนี้ย นะครับอันนี้ คือรายละเอียดกฎหมายนะครับ อันนี้ก็อยาก ให้พวกเรานะครับที่อยู่ตรงเนี้ย ได้เข้าใจนะครับ เผื่อเราสนใจกฎหมายก็ไปดูไปอ่านรายละเอียด อย่างที่ผมเคยพูด นั่งดูก็ได้นะครับเขาก็เขียนไว้อ่าน เข้าใจได้นะครับ แล้วก็ศึกษาได้นะครับ เนาะ นะครับ ก็พวกเราก็ ต้องเดินต่อเนาะเดินต่อไป นะครับ บทเรียนบทนี้ก็ ถือว่าพอสมควรนะ ให้เราได้ศึกษาให้เรา สร้างเกราะป้องกันตัวเองมากขึ้นให้เรา คิดอะไรที่รอบคอบมากขึ้นนะครับ ให้เรารู้ว่าใครคือมิตรใครคือศัตรู ใครคือคนจ้องที่จะ กลั่นแกล้งหรือ ทำร้ายเรานะครับ คืออย่างนี้ครับเรื่องหลักกฎหมายเนี่ยนะครับ ถ้ามันมีคนแจ้งความเนาะเจ้าพนักงานเขาก็ต้องทำตามหน้าที่นะครับเขาก็ ต้องไปดำเนินการจับกุมมีการตรวจสอบนะครับถ้าเรื่องไหนมันไม่ถูกต้องเจ้าพนักงานเขาต้องควบคุมตัวนะครับมันเป็นเรื่องปกติธรรมดา นะครับแต่ถ้าเราไม่มี ข้อผิดพลาดเนี่ยนะครับเมื่อเขาตรวจสอบอะไรแล้วเนี่ย ไม่ผิด เจ้าพนักงานเขาก็ไม่มีอำนาจนะครับที่จะไปทำอะไรเราได้หรอกนะครับอันนี้ก็ต้องไปดู ตรงนั้นนะครับ ก็ให้กำลังใจนะครับ เดินต่อไปนะครับ สิ่งที่เราทำก็ให้ทำนะครับ ให้นึกแต่ว่าเราทำเพื่อความสุขของพวกเราเองนะครับ แล้วก็จากความสุขเราก็สามารถที่จะทำให้คนอื่นมีความสุขได้ ทำให้คนอื่นมีชีวิตที่ดีได้ อันนี้มันเป็นเรื่องกุศลอันใหญ่หลวงนะครับ การช่วยให้คนคนหนึ่งมีชีวิต มีอาชีพ มีรายได้นะครับ มันก็คือเมตตาจิตอันยิ่งใหญ่ ซึ่งสังคมนี้พึงกระทำนะครับ เพื่อช่วยเหลือคนที่ได้รับผลกระทบนะครับ แล้วก็พวกเราก็ทำกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็คงอาจจะมีคนอื่นๆนะครับ ตอนนี้เริ่มมีน้องเข้ามาอีกนะครับ จากคำหล่าคนเดียว ตอนนี้เรามีน้องๆอีก 6 คนนะครับ แม้เขาจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษานะครับ เราก็ช่วย เพราะว่า สปป.ลาวเนี่ย ถ้าเทียบเรื่องเศรษฐกิจเขาด้อยกว่าเราเนาะ ค่าเงินของเขาก็ต่ำกว่าเรา รายได้เขาก็น้อยกว่าเราเยอะนะครับ พี่น้อง สปป.ลาวหลายคนก็ข้ามมาประกอบอาชีพฝั่งไทยนะครับ ถ้าเทียบเงินเดือนแล้วเนี่ย เขามีรายได้ดีกว่าข้าราชการในประเทศเขาเนาะ เพราะว่าเราก็รู้ว่าข้าราชการประเทศเขาบางคนเป็นครูเป็นอะไรเงินเดือน 1,000 2,000 แต่แค่มาประกอบอาชีพเป็นแรงงานในบ้านเราเนี่ย เงินเดือน 15,000 เงี้ยนะครับ เขาก็ส่งเงินไปช่วยดูแลพี่น้องเขานะครับ สร้างบ้านให้กับพ่อแม่เขานะครับ เราก็ไม่ควรไปดูถูกเหยียดหยามเพื่อนบ้านนะครับ เพราะว่าโลกสมัยใหม่คือการดูแลกัน ไม่มีขอบเขต ไม่มีพรมแดน การทำความดีไม่มีพรมแดนครับ ไม่มีอะไรขวางกั้นนะครับ โลกมันเป็นสากลแล้วนะครับ เราก็ต้องทำให้มันเป็นที่ประจักษ์ว่ากลุ่ม FC เหล่านี้เป็นกลุ่ม FC ที่ไม่มีพรมแดนในการช่วยเหลือ เราก็อย่าหยิบยื่นช่วยเหลือคนนะครับ ทั่วๆไปนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้สิ่งที่เรากระทำนะครับ ที่เป็นเรื่องดีๆ ก็ย้อนกลับมาที่พวกเรา ปกป้องพวกเรา ให้พวกเรามีชีวิตที่ดี เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะครับ ผลบุญทั้งหมดก็ให้เป็นกุศล นำพาครอบครัว บุตรหลาน ญาติพี่น้องของเราให้ได้รับเหมือนกัน ขอให้ทุกคนไม่เจ็บไม่จน พ้นจากความลำบากทุกคนนะครับ ขอสวัสดีครับ สวัสดีครับ